สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck ดรูอิดพลังเวทนั่นเอง เป็นการเน้นใช้บวกพลังเวทนะครับ จากการ์ดพื้นที่อย่างบ้านตุ๊กตามหัศจรรย์ที่ได้รับความเสียหายบวกเวทหนึ่งใน turn นี้เท่านั้นมีความทนทาน สาม ร่วมกับการ์ดหลายแบบนะครับ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดอย่างการ์ดเวทมนต์ร่ายสองกล่องของเล่นไร้ก้น ค้นพบการ์ดจาก deck เราหนึ่งใบ ถ้ามีความเสียหายเวทก๊อปปี้การ์ดนั้น หรือจะเป็นการ์ดร่ายห้ามหัศจรรย์แดนป่า เรียกด้วง สองห้า ที่มียั่วยุ สอง ตัวค่าร่ายลดลง สาม ถ้าเรามีความเสียหายเวทก็จะเป็นร่ายสองเท่านั้น แล้วก็บวกเวทไปแล้วก็มีใบยิงด้วยนะครับ ที่ใช้บวกกับพลังเวทได้ดีก็คือเวทอย่างตะปบยิงสี่ทั่วไอหนึ่งตัว แล้วก็ยิงหนึ่งทั่วสนาม มีรากไม้มีชีวิตนะครับ ยิงสอง และที่สำคัญการ์ดเวทมนต์ร่ายสามใบนี้หลอดแก้วเปล่งประกายสร้างความเสียหายสองแต้ม การ์ดใบถัดไปของเราใน turn นี้มีค่าร่ายลดลงเท่ากับจำนวน damage ที่เราทำได้นะครับ ก็ถ้าเรายิ่ง buff พลังเวทเท่าไหร่ใบนี้ก็จะทำให้ใบเวทถัดไปนั้นร่ายถูกลง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของ deck นี้คือยานอวกาศนะครับ ยานอวกาศที่ใส่มาคือเครื่องล่องหนชาทารีไล่สองได้หนึ่งสี่มีหลบหลีก เวทมนต์ใบแรกของเราในแต่ละ turn จะมีค่าร่ายลดลงหนึ่ง ค่ายากนะตู่สี่ และยานอวกาศอีกใบของเราก็คือร่ายสามเตาปฏิกรณ์แสงดาว หลังจากคุณร่ายเวทมนต์มนตรา มันจะร่ายซ้ำสุ่มเลือกเป้าหมายนะครับ อันนี้ก็ทำให้การ์ดทีเด็ดร่ายห้าอย่างปรากฏการณ์จักรวาลเรียกวิญญาณ สอง สาม ที่มียั่วยุ สาม ตัว ถ้าสนามฝั่งคุณเต็มแล้วมอบบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้ minion ทั้งหมดของคุณแทน ใบนี้ทำงาน สอง ครั้งได้ก็ยิ่งดีนะเสกสอง สามโยยุมาอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามันเต็มแล้วก็บวกหนึ่งหนึ่งให้ minion เราด้วย ก็เน้นทำ damage จากพวกโทเค็นนะครับที่ได้จากตัวนี้แล้วก็ใบยิงต่างๆ ที่ได้รับการเสริมพลังเวทนั่นเอง ไม่ใช่เก่งขนาดนั้นนะ deck นี้นะ มันจะเล่นยากนิดนึงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ at the Hunt Shop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
การนิทราแสนนานของข้าสิ้นสุดแล้ว
ลองดูก็ได้ ลงไปก่อนเลยยานอวกาศเครื่องล่องหนชาทารี ไม่เป็นเป้าการโจมตีแล้วก็เวทใบแรกของ turn เราจะร่ายลงน้อยลงหนึ่ง เพิ่มพลังเวทและใช้การ์ด ค้นพบของมาเราเอาเป็น นี่มาก่อนยั่วยุสองใบเจอสายตีนี่ จบ turn ยิงทิ้งเลยเหรอ ตายไปซะ
เสร็จแล้ว
เซเวียเจ้าแห่งฝันร้ายลงมาค้นพบมินเนี่ยนจากใน deck เอายังไง แล้วก็บอกของขวัญพลังมืดให้ด้วย ผ่านไปก่อน อืม ตีหน้าสิครับ จึงจึงเลย อืมยั่วยุมาแล้วอุ้ยมีตีฮิวด้วย
เราจะพบทางเลือก
ลงครับมินเนี่ยนตำนานลงมา ถ้าคุณกำลังสร้างยาวอากาศรับเวทมนตราที่แตกต่างกันสามใบแล้วลดค่าแรกพวกมันลงด้วย ยิงไป จบ turn จั่วการ์ดผ่าเหล่า ค้นพบการ์ดผ่าเหล่าลงโล่ไปอีกอัน
พวกมันจับข้าไม่ได้หรอก
ลงมินเนี่ยนมาจั่วการ์ด นี่ไงบวกพลังอย่างมหาศาล
อืม
ไล่ สาม กับห้า ไม่พอใช้นี่แหละ มอบบวกสองบวกสามให้มินเนี่ยนทั้งหมดนะครับในมือคุณใน deck และสนาม
ทะลุจักรวาล
ตี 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 ตี
จงหวั่นผวา
ตี เอาจะตาย
ข้าพอแค่นี้
อ้าวยอมเลย <laughs> Demon Hunter ยานอวกาศ ไป เก็บ มหัศจรรย์แดนป่าไว้นะครับ เผื่อเจอ สายตี โอ้แย่แล้ว จบ turn ไปก่อน
ทำใจ
ใช่เลยใช่เลย
ให้สบาย
ใช่เลย อ่าอันนี้เรียกมินเนี่ยนออกมาสองตัวสิ
เสร็จแล้ว
ยังไง
จับมือเชื่อมกันอย่างกลมเกลียว
อือหือ ค่านี่เหรอเหลือค่านี่ ค่าตัวนี้
ความฝัน
อืม
จะสื่อถึงอะไร
หาการมาเล่นก่อนดีกว่า บ้านตุ๊กตามหัศจรรย์นะครับ ช่วยได้ ลงมาเปลี่ยนพลังฮีโร่นะ แล้วก็ลงแมวมาอีกตัวเลยดิ
เริ่มการผ่าตัดได้
เจ็บๆเลยครับ ตอนนี้ ยั่วยุเหรอ แล้วก็หาของ เดี๋ยวค่อยใช้ไม่ยิงก่อนบ่ะ จบเทิร์นครับ ต้องยิงก่อน เข้ามานะครับ ลงเบ็ดตกปลามาแล้ว
ใครอยากให้รักษาข้ารักษาได้
อือฮะ นี่ดีกว่าทำลายทิ้งแล้วก็ได้ฮิวด้วย ยิงสามสองตัวไปตืบตืบ เจ็บสามไปด้วยขอฮิวจบเทิร์น เอาว่ะเอาว่ะกลับว่ะ เซฟรีดนะครับนักวางแผนในฝันก็ลงมาค้นพบการ์ดสามอย่างเลือกสร้างความเสียหายศัตรูด้วยว่ะ มันเอาว่ะตีเราครับเจ็บ จั่วการ์ดนะเมื่อตัวนี้ตาย
ของเงามือ
อือฮะ ไม่เป็นปัญหา พลังเวทไปเด้ ค่ายแมงนี่ก่อนเลย มายั่วยุสองตัว ไม่ต้องเน้น โอ ที เค นะครับไม่ต้องมาเก็บเวทอะไรไว้นะครับใช้อะไรได้ก็ใช้ไป
อยู่ในร่างกายค่ะ
ตายไปดิ ลงมินเนี่ยนครับ เอาพลังเวท ค้นพบการ์ดมา เอ่อยานอวกาศเหรอ ช้าไปแล้วมั้งเอานักผสมเครื่องดื่มไหม สองใบเหรอเอ็กซ่าโอทาดีกว่าเพราะเราค้นพบมาสองใบแต่เรายังไม่มียานอวกาศนะ
ความฝันจะสื่อถึงอะไร
อันนี้ดีกว่า Impact กว่าตอนนี้ จบเทิร์นครับ
กรีบดอกและหนามคม
อัพพลังฮีโร่
จับมือเชื่อมกันอย่างกลมเกลียว
พลังฮีโร่ใช้ฟรี
มันมีปีกวิงวิงแล้วก็พ่นสายรุ้ง
จะตีหน้าหรือว่าตีแมง
เปล่งประกายให้ระยิบระยับเต็มท้องฟ้า
โอ้โอตายไหมเนี่ยไม่รู้นะครับไม่ตายมั้ง
เขย่าหรือคนล่ะ
ค้นพบเวทมาก่อน แช่แข็งเหรอจั่วการ์ดหนึ่งใบ ได้รับเกาะสี่แต้ม ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ จั่วการ์ดมาอีกหนึ่งใบสิ ใบยิง จบ turn ไปก่อนนะครับ เหลือสิบเก้าอ่ะ บวกเวทบวกเวทหนึ่งสองสาม ยิงห้า ยิงห้าเป็นสิบ เราต้องหาจากพวกนี้ เขาตีหน้าเราโอเคนะตีหน้าเราเราชอบนะครับ
ยืนหยัดและเติบโต
โอ้คงต้องเอาให้จบใน turn นี้สินะ
จะเอาอีกเหรอ
สิบห้าว่ะ
เขย่าหรือคนล่ะ
โอ้ยมาหน่อยสิ ยิง โอ้โหไม่มีใบยิงเลยอ่ะ บัตรซบ
เวลาคือสิ่งสำคัญ
ยิงหกอ่ะ เสียดายนะครับไม่ได้ใบยิงอ่ะ ยั่วยุมาตัวเดียวก็ไม่รอดว่ะ ถ้าได้ใบยิงทั่วสนามเราอาจจะรอดนะครับที่ผมกำลังหาอยู่นะตัวนี้ลงมาแล้วยิงสองทั่วสนามเนี้ยเราอาจจะรอดนะครับ เออ ตายไป
อีเซราพบกับแกรอช กล้าท้าทายผู้นำชนเผ่าแล้ว
การนิทราแสนนานของข้าสิ้นสุดแล้ว
มืออย่างนี้อ่ะได้อยู่มั้ง อันนี้ออกไป ลงไปเลยลากไม้ เอาแมวออกมาก่อนนะครับเจอกับวอริเออร์นี่ ไม่ธรรมดา ใช้ครับมีอะไรก็ใช้ไปอืม เอามาอีกแล้วกันนะครับ เป็นการรีดเด็กจั่วการ์ดไปเพิ่มไป เพิ่มเกราะ ตี มาแล้ว หลังจากร่ายเวทมนตราร่ายซ้ำ โอ้โหเอ้ยไปฆ่าแมงเรา อืม นี่อะ
เขย่าหรือคน
ลงมาเขย่าขวดดิยิง หรือจั่ว เอายิงไปก็ได้ยิงหนึ่ง สร้างความสองแต้ม จบเทิร์นครับ เซเวียส ลงมา ค้นพบ minion ใน deck แล้วก็มอบของขวัญความพลังมืด เอายังไม่ทำอะไร ใช้เลยเหรอหนึ่งสองสามสี่นี่เป็นห้าหก นี่ก่อนใช้เลยเหรอ
ต้องคิดให้ดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตี
จะเอาอีกเหรอ
จบ turn เจ็ดพอดีครับเจ็ดใบสนามเต็มพอดีแล้วก็บวก หนึ่งบวกหนึ่งไป หกมานายั่วยุ เจ็บไปสิครับ เพิ่มเกราะอย่างนั้นเหรอ ผ่าน จำศีลไปก่อนนะ
จะเอาอีกเหรอ
จำศีลไปก่อนยิงเท่าไหร่ ยิงสาม ยิงสองเป็นห้า ค้นพบการ์ด บวกเวท คอมอน จบ turn เหลือเก้า อือหือ เพิ่มพลังเวทยิงหน้าไปสาม ยิงไปห้า แล้วยิงอีกสาม เรียบร้อยไงล่ะ ประประเบอก็จบลงไปแล้วนะผมสามตาสำหรับดรูอิดพลังเวทนะก็เก่งอยู่นะใช้ได้นะแต่มันอาจจะเล่นยากนิดนึงต้องคิดนิดหนึ่งนะครับการบวกพลังเวทการนับอะไรพวกนี้เจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ